สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม ทาง IPT Channel อีกเช่นเคยและก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มี trick พิเศษนะครับ มีเนื้อหาสาระดีๆ พิเศษพิเศษมาฝากกับเทรดเดอร์ มาฝากกับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์อีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้เป็น สำหรับหลายๆคนที่เข้ามาในตลาด Forex แล้วอยากจะอัปเกรดตัวเอง อยากจะผันตัวเองให้เป็นเทรดเดอร์อาชีพนะครับ แต่ว่าทำไม่ได้สักทีนะครับ วันนี้ผมเลยเอา trick พิเศษนะครับในการเลื่อนตัวเองขยับตัวเองไปเป็นเทรดเดอร์อาชีพนะครับว่า เทรดเดอร์อาชีพเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ ต้องคิดเรื่องอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมี 4 กฎเหล็กของการเป็นเทรดเดอร์อาชีพมาฝากทุกท่านนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าแต่ละ ข้อนะครับทั้ง 4 ข้อนี้มีอะไรบ้าง ข้อ1นะครับต้องวางแผนในการเทรดเสมอนะครับ ข้อนี้ไม่มีความหมายซับซ้อน ไม่มีความหมายแอบแฝงใดๆทั้งนั้นนะฮะต้องวางแผนในการเทรดเสมอก่อนที่เราจะเข้าสู่การเทรดในแต่ละวันเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีแผนในการเทรดนะครับอาจจะเป็นแผนระยะสั้น หรือจะเป็นแผนระยะยาว แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าต้องมีแผนเช่น เราจะเทรดคู่เงินนี้นะครับ เราจะ เทรดคู่เงิน EU เราจะเข้าออเดอร์ buy ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแผนนะสมมุติ นะครับเป็นเรื่องสมมุตินะเราจะเข้า buy ตรงนี้ เราจะกำไร เราจะ take profit ตรงนี้นะครับ ถ้าผิดทางเราจะ SL ตรงนี้ นี่คือแผนนะครับเทรดเดอร์เก่งๆนะครับเทรดเดอร์ที่ติด top ทั้งหลายแหล่เนี่ย เขามีข้อนี้แน่นอนนะครับ เขามีแผนในการเทรดเสมอ ข้อ2นะครับต้องมีท่าไม้ตายประจำตัวนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกนะฮะเขาไม่ได้เก่งทุกกีฬานะครับเขาเก่งกีฬาแค่อย่างเดียวนะครับเขาชำนาญแค่กีฬาอย่างเดียว เพราะฉะนั้น เราเป็นเทรดเดอร์นะครับซึ่ง อยู่ในตลาด ในวิธีการทำกำไร มันมีเทคนิคมันมีกลยุทธ์เป็นร้อยเป็นพันกลยุทธ์นะฮะ ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องรู้จำเป็นที่จะต้องเก่งทุกกลยุทธ์ไหม ถึงจะสามารถเอาตัวรอดหรือเป็นเทรดเดอร์อาชีพได้คำตอบคือไม่จำเป็น แต่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จัก และชำนาญนะครับ เข้าใจและชำนาญในหนึ่งกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับ อันนี้ฟังให้ดีนะครับ เราต้องมีหนึ่งกลยุทธ์ที่เราเก่งและชำนาญนะเข้าใจและชำนาญหนึ่งกลยุทธ์แน่นอนเราถึงจะสามารถเอาตัวรอดหรือเป็นเทรดเดอร์อาชีพได้นะครับ นั่นเขาเรียกว่าต้องมีท่าไม้ตายประจำตัว ข้อที่3นะครับจำกัดการขาดทุนกับกล้า SL กล้าทำตามแผนนะครับ ข้อนี้จะเกี่ยวโยงมาจากข้อที่ 1 ในข้อที่1เนี่ยเรามีแผนในการเทรด ปัจจุบันหลายคนนะครับที่กำลังที่จะก้าวไปสู่เทรดเดอร์อาชีพเนี่ยมีแผนในการเทรดแล้วนะครับแต่พอมันผิดทางนะครับถึงจุดที่จะต้อง SL กลับไม่กล้า SL นะครับเพราะคำว่าเสียดายเงินไม่กล้า cut ทิ้งนะครับนั่นคือเรามีแผนแต่เราไม่กล้าทำตามแผน นะครับ มันมีคำที่เขาพูดกันนะครับเขาบอกกันว่า เทรดเดอร์เก่งๆเนี่ยเขาไม่ได้เก่งเรื่องการทำกำไรแต่เขาเก่งเรื่อง SL หมายความว่าเขากล้าที่จะ SL เมื่อถึงจุดที่เขาต้อง SL นะครับกล้า cut ทิ้ง เมื่อถึงจุดที่เขาต้อง cut ทิ้ง นะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับซึ่ง มันจะเกี่ยวโยงไปถึงข้อที่4นะครับ เราต้องไม่เข้าข้างตัวเองไม่หลอกตัวเองนะครับ มันจะมีเหตุผลในการ ไม่คัดทิ้งนะครับมีเหตุผลในการที่จะไม่ทำตามแผนเยอะแยะมากมายนะครับเข้ามาแทรก ในระบบความคิดเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวมันจะต้องขึ้นเดี๋ยวมันจะต้องลงเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ขึ้น นะครับราคามันขึ้นไปสูงแล้วราคามันลงไปต่ำแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเดี๋ยวมันก็กลับตัว นะฮะ เดี๋ยวมันก็เบรกเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่นะเยอะแยะไปหมดเลยนี่คือเหตุผล ที่ ทำให้ เราไม่ทำตามแผน นะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวโยงตั้งแต่ข้อที่1มาเลยนะครับตั้งแต่ข้อที่1ข้อที่3มาถึงข้อที่4นะครับเราจะต้องไม่เข้าข้างตัวเองไม่หลอกตัวเองถึงจุดที่จะต้อง SL ก็ SL ไปเลยนะครับถึงจุดที่เราต้องคัดทิ้งเราก็คัดไปเลยนะครับต่อให้นั่นคือการขาดทุนแต่ว่ามันเป็น ไปภายใต้แผนที่เราวางไว้เพราะฉะนั้น เราไม่ได้ผิดแผน เมื่อ เรามีท่าไม้ตายนะครับคำว่าท่าไม้ตายที่เราชำนาญมันจะส่งผลให้การขาดทุนเนี่ยเมื่อเทียบกับอัตราการกำไรเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าแน่นอน นะครับมันจะต้องน้อยกว่าแน่นอนเพราะนั้นอัตราการกำไร ก็จะสูงขึ้นก็จะสูงกว่าการขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นการ SL ไม่ได้แปลว่าเราจะขาดทุนนะครับโดยภาพรวมแล้วเรายังเป็นกำไร นะครับนี่คือ4ข้อนะครับนี่คือ4กฎเหล็กที่คนที่กำลังจะไปเป็นเทรดเดอร์อาชีพจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมี4ข้อนี้นะครับถ้าไม่มีบอกได้เลยว่า ไม่สามารถเป็นเทรดเดอร์อาชีพได้นะครับเราจะอาศัยการเปิดออเดอร์มั่ว นะครับเปิดตาม sig หรือ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ไม้ตายของตัวเองไม่ใช่ท่าของตัวเอง แบบนั้นเราจะอยู่ไม่ได้นะครับเราอยู่ไม่ได้สุดท้ายเราก็ต้อง คอพับเราก็ต้อง เดินคอตกออกไปจากตลาด นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ4เทคนิคนี่คือ4ทริคพิเศษที่ผมเอามาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ